นี่นะครับ โกโก้นะครับ ที่กาญจนบุรีนะฮะ เราปลูกได้แค่สองเดือนนะครับ โตมาถึงแปดสิบเซนนะครับ ที่นี่เรามีให้ดูจริงนะครับ ไม่ใช่ที่สระแก้วนะครับ สระแก้วน่ะมีโกโก้แค่แก้วเดียวนะครับ หลอกเราไปดูซะได้ ที่นี่ของจริงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆกลุ่มสามขอนะครับ ถ้าอยากจะดูเรายินดีให้มาให้ดูเลยนะครับ มาได้เลยครับต้นไม้หลากหลายพันธุ์ครับ นี่นะครับดูครับบรรยากาศ นู่นริมน้ำนะครับ นี่ครับ ต้นขานางครับไม้ประจำจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ ไม่ใช่ขาเมียนะครับขาเมียสวยกว่านี้นิดนึง ขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆสามคอทุกคนนะครับ อยากรู้อะไรอยากปรึกษาอะไรก็ ทักมาได้นะครับ ขอบคุณครับ